ยืดเยื้อกันมาเป็นเวลาเดือนนะฮะคุณผู้ชม หลังจากที่เรือประมงของไทยนั้นถูกเรือรบของพม่านั้นยิง แล้วก็ถูกจับไปหนึ่งในนั้น4ในนั้นมีเป็นคนไทยด้วย แล้วก็สัญญากันว่าจะส่งตัวกลับมาประมาณ2ครั้งแล้ว แต่ว่าไม่ส่งตัวกลับมาสักทีเนี่ยนะคุณภูมิธรรมเวชยชัยไปถามกันหน่อยครับ รองนายกรัฐมนตรีดูแลด้านความมั่นคง แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย ซึ่งก็น่าจะติดต่อพูดคุยกับทางกองทัพเรือว่าเอายังไงกันบ้าง จะทำยังไงดีเนี่ยที่จะติดต่อเอา4คนนี้กลับมาให้ได้นะฮะตอนนี้ถูกจับกุมอยู่พิกัดคือที่เกาะ2กระทรวงการต่างประเทศทหารโดยเฉพาะกองทัพเรือตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนั้นกำลังทำทุกวิถีทาง แต่ผมก็ยังไม่เห็นนะฮะมันยังมีวิถีทางอีกหลายวิถีทางที่ทำได้ แต่ยังไม่เห็นว่าทำเมียนมาตอบสนอง ปล่อยตัวคนไทยเนี่ย151 คนมาแต่4ลูกเรือนะคือ151คนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องยิงเรือนะคนละเรื่องกันนะครับ ปล่อยออกมานี่ไม่เกี่ยวกับเรือผมย้ำนะแต่ที่เกี่ยวกับเรือนะคือ4ลูกเรือ โดนปืนยิงเข้ามาตรงกลางลำเรือที่เป็นที่นอนหลับพักผ่อนของลูกเรือเขาอะนะฮะมันเป็นกระบวนการที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายให้ครบถ้วนท่านรองบอกแบบนี้กระทรวงการต่างประเทศหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามประสานอยู่คือบางทีประสานถ้าประสานไม่ได้ก็ต้องมีมาตรการอื่นๆที่แข็งกว่านั้นในการบังคับหรือกดดันให้เขาทำ เมื่อถามว่าทั้ง4คนต้องรอรับโทษของเมียนมาก่อนหรือเปล่าใช่หรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ใช่แต่ต้องรอให้จบกระบวนการระยะเวลาตอบไม่ได้เมื่อไหร่ อยู่ที่กระบวนการของเขาด้วยแต่ขอไม่ลงรายละเอียดเพราะอาจจะกระทบต่อการเจรจาอยากฟังท่านรองฮะ
รอให้จัดการให้มากขึ้นชัดเจนมากขึ้น กระบวนการทางต่างประเทศเนี่ยมาพูดกันชัดเจนเนี่ยมันจะช่วยคนได้ยังไงคนก็ยิ่งยากลำบากแต่มันอาจจะจบพรุ่งนี้ก็ได้หรือมันอาจจะจบไปอาทิตย์หน้าก็ได้ก็อยู่ที่กระบวนการและอยู่ที่ประเทศเขาด้วยนะครับรอให้มันจบดีกว่าครับอย่าไป อยากรู้รายละเอียดมากเพราะว่า มันรู้กันมากมันก็จะทำให้การพูดคุยมันยากลำบากมากขึ้น
รู้มากจะทำให้ยิ่งกลับช้าเหรอว่าอย่างนั้น ด้านคุณนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศนะฮะซึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งคือโฆษกกระทรวงการต่างประเทศที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ background เราเหมือนกันเลยนะครับแถลงว่าแม้ว่าจะผิดหวังกับกระบวนการการปล่อยตัวของฝ่ายเมียนมาที่ยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยแต่กระทรวงการต่างประเทศนั้นยังคงดำเนินการทางการทูตอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้4คนนั้นกลับบ้านอย่างเร็วที่สุดนะฮะจากการเข้าเยี่ยมลูกเรือไทยทั้ง4คนที่เกาะ2พบว่าทุกคนนั้นตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีกำลังใจดีได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมสถานเอกอัครราชทูตนั้นได้นำสิ่งของเอาไปมอบให้บางส่วนแล้วก็แจ้งความคืบหน้าในการดำเนินการของทั้งการไทยแล้วก็ทางการเมียนมาให้กับทั้ง4คนรับทราบว่าขั้นตอนตอนนี้มันอยู่ที่ไหน ในขณะที่ฝ่ายความมั่นคงของจังหวัดระนองรายหนึ่งระนองนี่ก็อยู่ติดกับพื้นที่เกาะสองนะฮะเป็นพื้นที่ต่อกันทางทะเลของไทยแล้วก็เมียนมาอยู่ในพื้นที่มานานเป็นหนึ่งในชุดประสานงานระหว่างทางการจังหวัดเกาะสองของเมียนมามาตลอดบอกว่าสาเหตุที่ทางการเมียนมายังไม่มีคำสั่งปล่อยตัว4ลูกเรือมาจากหลายปัจจัยยกตัวอย่างเช่นน่าสนใจข้อมูลต่อไป จังหวัดเกาะสองยังไม่มีการแต่งตั้งผู้บัญชาการภาคตะนาวศรีที่ดูแลภาคใต้ทั้งหมดของเมียนมาอย่างเป็นทางการมีแต่รักษาการที่ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจลงนามในการคืนตัว4คนให้ตอนนี้การเมืองบ้านเขาก็เละเทะอยู่ผู้บัญชาการภาคตะนาวศรียังไม่เซ็นให้ ผู้บัญชาการภาคตะนาวศรีก็คือเทือกเขาตะนาวศรีที่พาดผ่านตรงนั้นนั่นแหละ ช่วงหลังความมั่นคงระนองกับเกาะสองขาดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกันผู้นำไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนก่อนถ้าอธิบายเพิ่มไปอีกนิดนึงก็คือ ในประเทศเมียนมาตอนนี้เขาแตกออกเป็นเสี่ยงๆหลายชาติพันธุ์ที่อยู่ผสมกันทุกชาติพันธุ์ก็อยากจะปกครองตนเองเป็นประเทศคือตั้งประเทศใหม่กันหลายประเทศมากแล้วหนึ่งในนั้นผู้นำของทางเกาะสองกับผู้นำของรัฐบาลกลางทหารเมียนมาตอนนี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเหมือนแต่ก่อนแล้วแล้วก็ยังมีการเมืองระดับชาติเข้ามาเกี่ยวข้องอีกจึงเป็นเรื่องยากที่จะเห็นคำสั่งปล่อยตัว4ลูกเรือเร็วๆนี้คราวนี้ครับเมืองไทยเราไป ลองถามพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะฮะเป็นอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยท่านก็บอกว่าในอดีตหากมีลูกเรือประมงถูกจับกุมใช้เวลาไม่เกิน2วันปล่อยตัวแล้วแต่ว่าตอนนี้ในเมียนมาเขามีการสู้รบกันอยู่ไม่ใช่ปกติมีเรือประมงไทยรุกล้ำเข้าไปอาจตั้งข้อสันนิษฐานว่าเอ๊ะเขามีการแทรกซึมอะไรหรือเปล่าไทยส่งคนไปแทรกซึมหรือเปล่าหรือมีคนชาติอื่นอยู่ในเรือของเมืองไทยแล้วแอบส่งเข้าไปแทรกซึมอาจจะเป็นเรือที่ขนอุปกรณ์ต่อต้านรัฐบาลเมียนมาเข้าไปหรือไม่อย่างไรต้องสอบสวนมากกว่าปกติ เมียนมาไม่ปล่อยตัว4ลูกเรือไทยยืดเยื้อมานานขนาดเป็นเดือนแบบนี้ มันสร้างความเสื่อมเสียให้กับเกียรติภูมิของชาติไทยผมไม่ได้คลั่งชาตินะคุณผู้ชมนะแต่เราก็ต้องยอมรับว่าคือมันสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนซ้อมความอ่อนด้อยของการเมืองระหว่างประเทศของเราการสู้รบในเมียนมาแสดงให้ออกอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลเมียนมาตอนนี้ไม่ได้เข้มแข็งเลยประเทศเขานั้นขาดเสถียรภาพเราจึงยิ่งจะสามารถกดดันให้เขาปล่อย4ลูกเรือออกมาได้เพราะการเจรจาบางทีก็ไม่ต้องเจรจากับรัฐบาลที่ยังมีความแข็งแกร่งมากนักเพราะข้างในเขากำลังอ่อนแออยู่ มาตรการทางการทูตผมว่าเขาก็ทำของเขาอย่างเต็มที่วันนี้ท่าน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ ช่วงนี้เห็นหน้าท่านบ่อยหน่อยนะฮะ แต่ในทางการค้าการลงทุนเราได้ใช้หรือยัง เรามีการตัดความสัมพันธ์เรื่องนี้หรือยัง เขาต้องการของบางอย่างจากเราเยอะมากนะฮะเมียนมา ถ้าไม่ปล่อย4คนนี้เราไม่ให้สิ่งนี้ ลองพิจารณาดูผมไม่ทราบว่ามี list อะไรบ้างแต่มันต้องมี list ที่มีความสำคัญมากจนกระทั่งเอาไปต่อรองกับเขาว่าถ้าคุณไม่ปล่อย4คนกลับมาให้เราคุณก็จะไม่ได้สิ่งนี้จากเราจะไม่เกิดการแลกเปลี่ยนและไม่เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในลักษณะที่ผูกพันกับสินค้านั้นเข้าไปร่วมอยู่ด้วยตามหลักเรื่องนี้ควรจะให้เป็นหน้าที่ของสภาความมั่นคงแห่งชาติในการเป็นเจ้าภาพเพื่อหารือแต่นี่กลับไม่มีการเสนออะไรต่อรัฐบาล แสดงว่าฝ่ายนโยบายกับฝ่ายปฏิบัติการนั้นของเราเองก็มีปัญหาคือไม่ประสานงานกันลองฟังพลโทภราดรฮะ
จะปล่อยก็ย่อมได้จริงไหมอภัยโทษมาแต่ก็ไม่ปล่อยตรงนี้มันทำให้เกิดภาพพจน์ภาพลักษณ์ เกียรติภูมิของเราเนี่ยเสียหายทั้งในเชิงฝ่ายนโยบายและฝ่ายปฏิบัติการเพราะพี่น้องประชาชนคาดหวังว่าเอ้ยเมื่อก่อน2 วันอาทิตย์หนึ่งก็เหลือเกินแล้วนี่ล่อเป็นเดือนเลยฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นข้อบกพร่องของทางรัฐบาลนะครับและน่าจะเป็นความอ่อน ด้อยกว่า ทางเรียกว่าทางการเมืองอะระหว่างประเทศกับประเทศเมียนมาใช่ครับเนี่ยเมียนมาทำแบบนี้มันกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่แล้วเราไม่มีความจำเป็นต้องเกรงใจ
คือลองทำให้ครบก่อนน่ะเพราะว่าถ้าลองทำให้ครบแล้วสรุปยังไม่ปล่อยสักทีก็เดี๋ยวจะได้ขยับไปประเด็นอื่น ยังมีประเด็นอื่นอีกครับ ประเด็นซับซ้อนซ่อนเงื่อนซึ่ง บอกไม่ได้บอกไปกลัวผิดนะครับมีอะไรอีกมากมายที่เกิดขึ้นที่บริเวณนั้นแล้วสะท้อนไปถึงภาพที่เป็นนโยบายที่ใหญ่กว่านั้นเกี่ยวกับผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างด้วย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News